โอวาทธรรมจากพระอาจารย์เอกลักษณ์ ปัญญาคโม วัดพุทธพรหมยาน ท่านกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนิพพานว่า นิพพานเป็นธรรมศูนย์อย่างยิ่ง ทุกคนที่เขาไม่ได้ฝึกนะโยม พอเขาเรียนบาลี เขาคิดว่าบนนิพพานไม่มี คิดว่าศูนย์ไปเลยบางที อุปมาอุปไมยเหมือนควันไฟลอยอยู่บนอากาศ แล้วเรามานึกถึงความเป็นจริงว่า พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนหลุดพ้น ศาสนาอื่นบอกไปเป็นเทวดาก็ได้ ไปเป็นพรหมก็ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นควันไฟลอยอยู่ในอากาศ มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ไหมโยม ถ้าความคิดเราธรรมดาเนี่ยเป็นไปได้ไหม ธรรมะสูงสุดสอนว่าเป็นควันไฟลอยอยู่ในอากาศ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ จบปริญญาตรีมีงานทำ จบปริญญาโทมีงานทำ จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ไม่มีงานทำ มันจะเป็นอย่างนั้นไหม ก็เป็นควันไฟลอยในอากาศไม่มีอะไร จบสูงที่สุดแล้วทำอะไรไม่ได้เลย มันใช่เหรอ ฉะนั้น นิพพานังปรมังสุญญัง พระนิพพานเป็นธรรมศูนย์อย่างยิ่ง ว่าเป็นที่ศูนย์จากความโลภ ความโกรธ ความหลง ใครที่ไปพระนิพพานได้นั้น ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันสูญไปหมดแล้ว มันไม่มีแล้ว จึงเป็นกายของพระวิสุทธิเทพ พระวิสุทธิเทพเป็นกายที่บริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุด ที่เป็นพระพุทธเจ้าปางพระนิพพาน ที่พวกเรามีไว้บูชา เห็นที่ไหนชื่นใจทุกครั้ง โยมพยายามจำท่านไว้นะ ท่านอยู่บนพระนิพพาน เวลาเราจะล้มหายตายจากโลกนี้ไปแล้ว จิตของเราจะได้ผูกพันกับท่าน นอนก็เอาใจเราไปจับ นึกถึงพระพุทธเจ้าบนพระนิพพาน ไปกอดพระบาทท่านไว้ก็ได้ ไปหมอบอยู่ข้างพระบาทและปล่อยหลับไปก็ได้ คิดเสมอว่าตายวันไหนฉันจะไปพระนิพพาน พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนฉันจะไปอยู่กับพระพุทธเจ้า พระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงอยู่ไหนฉันจะไปอยู่กับพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุง คิดอย่างนี้ทุกวันเราจะไม่พลาดนะ ระหว่างวันระหว่างเดือนที่เกิดอะไรขึ้น ระหว่างวันจะเจ็บจะร้อน จะป่วยจะไข้ จะโดนด่าจะโดนนินทา ทำให้เสียใจอะไรก็แล้วแต่นะ ให้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นมาร เป็นอุปสรรคขัดขวางในการเจริญธรรม ให้เราสำเร็จซึ่งมรรคผลพระนิพพาน เป็นกฎธรรมดาของโลกนี้ที่จะต้องเกิดมา พระพุทธเจ้าบอกว่า บนโลกธรรมแปดก็คือมีลาภยศสรรเสริญสุข รวมแล้วก็สี่ แล้วก็ทางตรงข้ามก็มีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ ของแปดอย่าง สี่คู่นี้เป็นโลกธรรม ทำให้เราต้องเกิดมาบนโลกนี้ก็เพราะเราอยากจะมีลาภ มีเงิน มีทอง พอเสื่อมไปก็เป็นทุกข์ พอลาภหมดไป เงินหมดไปก็เป็นทุกข์ มียศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มีคนนับหน้าถือตา เคารพ เรียกพี่เรียกนาย เป็นเจ้าใหญ่นายโต วันหนึ่งตำแหน่งหมดไป ถูกปลด หรือว่าลาออก เขาเคยนับถือ เขาเคยไหว้ เขาไม่ไหว้ เขาไม่เคารพ ใจเราก็เป็นทุกข์ เพราะเราไปยึดติดในลาภยศสรรเสริญนั้น สรรเสริญก็คือคำชื่นชมเยินยอ อาจารย์ดีอย่างนั้น อาจารย์ดีอย่างนี้ พี่ดีอย่างนั้น พี่ดีอย่างนี้ น้องดีอย่างนั้น น้องดีอย่างนี้ แต่วันนี้เขาไม่ชมซะแล้ว เขาด่า โห มันเป็นทุกข์นะ เวลาเขาชมก็เหมือนจะลอยฟ้า แต่เวลาเขาด่าก็เหมือนจะจมดิน โกรธโกรธา ของเหล่านี้มันตรงกันข้าม ความสุขกับความทุกข์ก็เหมือนกัน ความสุขก็คือความสบายกายสบายใจ สุขกายสุขใจ ได้ของที่รัก ได้ของที่ชอบ ปรารถนาอะไรแล้วได้อย่างนั้น ฉะนั้น ตรงไหนมีคนรัก ตรงนั้นก็มีคนเกลียด แน่นอนจำไว้เลย ไม่มีใครรักเราที่สุด และไม่มีใครเกลียดเราที่สุด เว้นแต่หัวใจเรา ถ้าหัวใจเรายอมรับได้เมื่อไหร่ ทุกอย่างจะมีค่าเสมอกัน จะรักหรือจะเกลียดเราก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะเรารักษาใจของเรา ใจเราสำคัญมากนะโยม อายุเราถอยหลังเรื่อยๆ กาลเวลามันกินเราไปตลอดเวลา มันกินเราไปตลอดเวลา อายุก็สั้นลง สั้นลง สั้นลง จะทำอะไรก็ทำซะให้รีบทำแต่วันนี้ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง ความตายมีแก่เราแค่เอื้อม ระบุไม่ได้หรอกว่าเราจะตายวันนี้พรุ่งนี้ บางคนอายุ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็ตายแล้ว ห้าสิบ หกสิบ นี่กำไรชีวิตแล้วนะโยม โยมโชคดีแล้ว เลยมาถึงวันนี้ โยมก็อย่าลืมว่าอายุมากแล้วก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง คิดดี ทำดี พูดดีซะโยม เชื่อพระอาจารย์เถอะนะ อย่างน้อยเราจากไป เราก็ไปที่ดี ไปเป็นเทวดา ไปเป็นพรหม โยมยังรู้สึกว่ามีความสุขมากนะ วันที่จิตออกจากกาย แล้วเรารู้ว่าเรามีที่ไปอันเกษม โยมจะมีความสุขมาก โยมหันมาเหลือบมองกาย กายที่โสโครก เน่าเปื่อยผุพัง เหี่ยวแห้งแบบนี้ เราไม่ต้องการ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราออกมาแล้วเราสดใส และบนเทวดา บนพรหม บนสวรรค์ บนพระนิพพานกายนี้สว่างไสว ร่างกายผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมด มีความอ่อนช้อย นิ่มนวลเหมือนกันหมด ผิวพรรณคล้ายกันหมด มีความสว่างไสวด้วยบุญ ใครมีบุญมากสว่างมาก ใครมีบุญน้อยก็แสงหรี่ลงหน่อย ไปถึงพรหมก็ละเอียดกว่าเทวดา ไปถึงพระนิพพานก็ละเอียดกว่าเทวดา ละเอียดกว่าพรหม กายนี้ละเอียดเหมือนแก้วที่ละเอียด ละเอียด อุปมาอุปไมยเหมือนเพชรน้ำดีที่สุด สวยงามมากๆ การขยับขยายร่างกายก็จะนิ่มนวล จะปวดจะเมื่อยจะตึงไม่มี อากาศจะร้อนเกินไปจะหนาวเกินไปไม่มี มีแต่ความสบายกายสบายใจนะโยม ที่มาจาก เฟซบุ๊ก เทวพล บุตรดา ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ